เทศบาลอุบลราชธานีจัดเจ้าหน้าที่แก้ไขตู้ควบคุมไฟฟ้าและซ่อมโคมไฟฟ้าสาธารณะชำรุด นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี จัดเจ้าหน้าที่สำนักช่าง แก้ไขตู้ควบคุมไฟฟ้าและซ่อมโคมไฟฟ้าสาธารณะที่ชำรุด เป็นสาเหตุทำให้ไฟฟ้าดับ ทำให้บริเวณนั้นมืดมองไม่ค่อยเห็นเส้นทาง ซึ่งอาจเป็นอันตรายกับผู้อาศัยและสัญจรไปมา จึงทำการแก้ไข ซ่อมแซมเพื่อให้เกิดความสว่าง สามารถมองเห็นการจราจรได้ชัดเจนและปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนน บริเวณถนนสุริยาต ซอยชยางกูล สิบสองจุดหนึ่ง ซอยชยางกูล สิบสองจุดสอง และซอยชยางกูล สิบสี่ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประสานหน่วยงานราชการเปิดตรวจ เอ ที เค เชิงรุกฟรี ณ วัดพระธาตุหนองบัว สอง เมื่อวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ได้มีการจัดตรวจ เอ ที เค เชิงรุก ณ วัดพระธาตุหนองบัว สำหรับกลุ่มเสี่ยงและประชาชนทั่วไป นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประสานหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบในการตรวจ เอ ที เค ลงพื้นที่ เพื่อคัดกรองผู้เสี่ยงในการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า สุนีมีของดีมาให้ลองกับผลไม้หลากหลายชนิดในงาน เทศกาลผลไม้ตามฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง มาชิมลิ้มลองผลไม้ทั้งในและต่างประเทศ อาทิเช่น ทุเรียนหมอนทอง ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ด มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เงาะ แก้วมังกร มันเทศญี่ปุ่น แอปเปิลเอนวี่ สาลี่เกาหลี และอีกมากมาย พบกันตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้ ที่สุนีซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นหนึ่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมได้ตั้งสมณศักดิ์พระวชิรกิจโกศล ณ วัดมหาวนาราม พระอารามหลวงเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพระบรมราชโองการจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะลำดับที่ สามสิบสี่ พระครูสารกิจโกศล วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระราชาคณะสามัญ มีนามว่าพระวชิรกิจโกศล ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศณวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ เจ็ด ในรัชกาลปัจจุบัน เทศบาลตำบลเทพวงศา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดแล้วตลาดท่าหิมของเขมราฐธานี เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลเทพวงศา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดกิจกรรมเปิดตลาดท่าหิมของที่บริเวณตลาดท่าหิม บ้านห้วยยาง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสิทธิชัยโคสุรัตน์ ผู้เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดตลาด ในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมฉลองเขมราฐธานี สองร้อยแปด ปี และชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง และเลือกซื้ออาหารและสินค้าพื้นเมือง พร้อมชมบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า รวมทั้งถ่ายภาพริมโขงบริเวณจุดชมวิว ตลาดท่าหิม หรือตลาดท่าริมโขง มีจุดเด่นอยู่ที่ติดริมแม่น้ำโขง ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือ แก่งช้างหมอบ แก่งหินในลำน้ำโขงที่หน้าแล้งระดับน้ำจะลดลง ทำให้สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงาม โดยนอกจากจะเปิดตลาดเย็นเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อสินค้าพื้นเมืองได้แล้ว ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการให้กางเต็นท์ที่พักได้อีกด้วย โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่และแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ลงพื้นที่ชุมชนจัดกิจกรรม ตุ้มโฮมเกี่ยวข้าวนาในบ่อ ณ บ้านนาดี ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ตัวแทนส่วนราชการหัวหน้าชุมชน ร่วมเกี่ยวข้าวในบ่อในแปลงของคุณพ่อสมานมูลคำ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันทราธนวัฒนาวงศ์ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนานักศึกษา คณะรัฐศาสตร์ เป็นผู้บริหารโครงการ นายรัฐพงษ์รุ่งธนศักดิ์ นายอำเภอดอนมดแดงพร้อมด้วยตัวแทนส่วนราชการและหัวหน้าชุมชนการเสวนาเรื่อง นาบ่อ ปฏิบัติการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและการแก้จนของคนนาดี สำรวจการค้นหา สอบทานครัวเรือนยากจนในจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในชุมชน เพื่อนำไปสู่การคิดค้นนวัตกรรมในการแก้ที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการในพื้นที่ สำนักงานวัฒนธรรมลงพื้นที่ออกตรวจสถานประกอบการพร้อมประเมินผล เมื่อวันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอุทัยพลพวก วัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ออกตรวจสถานประกอบการ ประเภทร้านเกมหรือร้านอินเทอร์เน็ตที่ยื่นคำขออนุญาตประกอบกิจการร้านวิดีทัศน์ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่โดยพิจารณาและให้ข้อคำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ นำไปใช้ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก่อนออกใบอนุญาตประกอบกิจการวิดีทัศน์ดังกล่าว ได้มีการประเมินสถานประกอบการประเภทร้านเกมหรือร้านอินเทอร์เน็ตที่มีความประสงค์จะเปิดให้บริการตามมาตรการการผ่อนคลายของจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้มีการให้คำแนะนำให้มีการจัดเตรียมข้อมูล โดยสรุปในประเด็นต่างๆเพื่อรายงานต่อคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดอุบลราชธานี ได้พิจารณาอนุญาตให้เปิดให้บริการต่อไป วัฒนธรรมกิจกรรม Kick Off ตามภารกิจการขับเคลื่อนบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน เมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นายอุดมศักดิ์นวลสิริ นายอำเภอโขงเจียมเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์บนถนนสายวัฒนธรรม กิจกรรม Kick Off ตามภารกิจการขับเคลื่อนบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยมีพิธีตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง นมจืด แก่พระสงฆ์จำนวน สี่สิบ รูป ซึ่งข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการบิณฑบาต ส่วนหนึ่งจะรวบรวมนำไปมอบให้ครอบครัวผู้เปราะบางในเขตอำเภอโขงเจียม และได้มีการจัดจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองภายในบริเวณงานจากชุมชนโดยตรง เพื่อให้ผู้มาร่วมกิจกรรมได้เลือกซื้อ อุบลพร้อมเปิดด่านพรมแดนช่องเม็กและปากแซง ด่านชายแดนช่องเม็กและด่านปากแซง อุบลพร้อมเปิดด่านพรมแดนช่องเม็กและปากแซง ด่านชายแดนช่องเม็กและด่านปากแซง เตรียมเปิดในระยะที่สอง หลังสบคอนุมัติเปิดไปและระยะที่หนึ่งจำนวน สามสิบเอ็ด ด่านใน สิบเจ็ด จังหวัด โดยที่นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล คาดว่าอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จะสามารถนำเข้าประชุม คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อและคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนได้ ซึ่งเมื่อผ่านมติคณะกรรมการทั้งสองคณะแล้ว ก็จะเสนอต่อสบค กระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาและเสนอต่อ สบค ชุดใหญ่เพื่ออนุมัติ คาดว่าจะสามารถส่งข้อมูลให้กระทรวงมหาดไทยได้ไม่เกิน สาม สัปดาห์นี้ ราชกิจจานุเบกษาประกาศกฎจราจรใหม่ เด็กอายุต่ำกว่า หก ปีต้องนั่งคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัย สิบ ราชกิจจานุเบกษาประกาศกฎจราจรใหม่ เด็กอายุต่ำกว่า หก ปีต้องนั่งคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัย มีผลบังคับใช้เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป หากฝ่าฝืนมีโทษปรับ สองพัน บาท สิ่งที่ภาครัฐต้องเร่งดำเนินการหลังจากนี้คือ ลดภาษีส่วนที่เกี่ยวข้องหรือจัดโครงการคาร์ซีทราคาประหยัด ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น